สวัสดีครับพระประกวดหมายเลขสองร้อยสิบสี่ครับ พระนะครับเป็นลักษณะเนื้อขาวครับแกร่งเราเห็นได้ว่ามีลักษณะผิวปริแตกอยู่นะครับ เป็นลักษณะจะไปทางแตกลายสังคโลกแล้วนะครับแต่ว่าพระอาจจะได้อาจจะไม่ได้มันเงาเพราะเป็นลักษณะขาวน้ำนมนะครับบริเวณนี้นะครับกรอบกระจกตัดลงมาค่อนข้างลึกนะครับก็ถือว่า สวยงามนะครับบริเวณนี้หักมุมนะครับพิมพ์เนี่ยชัดเจนนะครับใบหน้าเส้นเกศทะลุซุ้มเนี่ยสุโขทัยกำแพงเพชรนะครับแล้วก็ฐานเขียงนะครับก็ มีลักษณะอยู่ในสัดส่วนที่ถูกต้องนะครับนะครับเชิดขึ้นลงเล็กน้อยนะครับ ด้านข้างนะครับมีรอยปริแยกที่ธรรมชาตินะครับหลายคนชอบแนวนี้มีลักษณะผงเกสรนะอุดอยู่ด้วยนะครับที่ผิวแล้วก็ ผิวด้านหลังมีลักษณะของผิวสังขยาก็ดีนะครับแล้วก็มีรอยยุบหดนะครับจริงๆแล้วมีลักษณะการเก็บขอบด้วยนะครับองค์นี้ นะครับเนื้อเนี่ยก็คือจะขาวแกร่งเลยครับเราดูนะครับแต่ว่าองค์นี้ก็ถือว่ามวลสารเยอะสิ่งที่เราพบเราพบการแตกลายนะเนี่ยอยู่ทั้งองค์นะครับเป็นธรรมชาติมากนี่มีกลุ่มแร่เหล็กอยู่นะครับพระนี่จริงๆเคยลงรักมานะครับแล้วก็มีกลุ่มพวกผงเกสรอยู่ด้วยนะครับแม้ลักษณะอกนะครับมีร่องนะครับตรงนี้มีหินดินหยกเขียวอยู่องค์ประกอบเล็กน้อยๆองค์นี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับทั้งกลุ่มหินรัตนชาติก็ดีนะครับผงวิเศษต่างๆและเนื้อเนี่ยแห้ง ปริแตกนะครับมีลักษณะมันเงาเล็กน้อยนะครับไม่ได้มากเพราะว่าพระอาจจะเคยลงรักปิดทองมาก่อนแล้วลักษณะนี้เป็นลักษณะผิวที่เปิดขึ้นมานะครับ แต่เราก็จะเห็นทั้งว่านทั้งผงเกสรอยู่ในองค์พระ ซึ่งต้องบอกว่าองค์นี้นะครับมีธรรมชาติและ ถือว่าเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่มีความสวยงามเช่นเดียวกันนะครับสำหรับการประกวด